สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชมแปลงหญ้าแพงโกล่านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงหญ้าแพงโกล่าสำหรับ ใช้ขยายพันธุ์นะคะ ซึ่งมีอายุ ตรงนี้ก็อยู่ประมาณ 80 วันนะคะ 80 วันแล้วนะคะ เหมาะสำหรับการขยายพันธุ์นะคะ การที่เราจะขยายพันธุ์เราต้องเอาหญ้าที่มีอายุอย่างน้อยก็คือ 60 วันขึ้นไปนะคะ หญ้าเราจะได้แก่เต็มที่แล้วพร้อมที่จะขยายพันธุ์ ถ้าเราเอาต้นที่อ่อนเกินไปข้อตาเขายังน้อยอยู่นะคะ การขยายพันธุ์ก็จะไม่ดีเท่าต้นที่แก่แล้วนะคะ ตรงนี้เป็นหญ้าแพงโกล่า ที่เราพร้อมที่จะขยายพันธุ์แล้วนะคะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะรู้จักอยู่แล้วนะคะ แต่สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้จักเราก็มาทำความรู้จักเพิ่มเติมกันสักเล็กน้อยนะคะหญ้าแพงโกล่าจะเหมาะสำหรับทั้งแบบสดและแบบแห้งนะคะสำหรับ ใครที่มีน้องวัวเยอะอาจจะไม่ได้ทำแห้งแล้วก็ตัดให้กินสดเลย แต่ใครที่ปลูกไว้เยอะนะคะ น้องวัวน้องควายไม่มีไม่หลายตัวนะคะ เราก็สามารถตากแห้งแล้วก็อัดเป็นก้อนไว้กินในช่วงที่เป็นหน้าฝนหรือว่าช่วงที่หญ้าเราโตไม่ทันก็ได้นะคะ เหมาะสำหรับเลี้ยงวัวเลี้ยงควายค่ะ เพราะโปรตีนเขาจะสูงนะคะ ไม่เหมือนฟางข้าวเราฟางข้าวเราก็คือ แห้งเกินนะคะ โปรตีนก็อยู่ไม่น่าจะเกิน 8%นะคะ ตรงนี้จะดีกว่านะคะหญ้าแพงโกล่านี้น้องวัวน้องควายเรากินก็จะอิ่มได้นานนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะปลูกนะคะ ถ้าเป็นพื้นที่ลุ่มน้ำขังไม่เกิน 7 วันไม่มีปัญหานะคะ แต่ถ้าเป็นพื้นที่ดอนมีน้ำให้หน้าแล้งก็ไม่มีปัญหานะคะ หน้าแล้งเราก็ต้องให้น้ำส่วนหน้าฝนเราก็ปล่อยตามธรรมชาติเลยค่ะ ปลูกง่ายโตเร็วนะคะ หามาปลูกกันนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากนะคะที่สละเวลาเข้ามาชมคลิป ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ